พี่น้องบานเบิด บานเบิดพี่น้อง ละโงกแดงจ้ะ ไคแน่เหลือจุ่มไว้อยู่ หนึ่ง ละโงกแดงจ้ะ ดอกจุ่มก่อน ฮอดมื้อแลงบานเนาะ ฮอดมื้อแลงนี่ มันรู้ว่าจะเหงาอยู่พี่น้องพุ้นนะ เผิ้งขาวจ้ะ
ออกเป็นเหง้าเป็นกอเนาะ
แม่น พุ้นน่ะ
โอ้ย
เผิ้งขาวกะแกงแซ่บเด้อพี่น้อง
ธรรมดานี่มันสิออกคัก
เอาเก็บก่อน มาสุกก็สิเอา ตำส้มก็ได้ ได้พี่น้อง มาสุก โอ้ย หมากแตงนี่ก็หน่วยใหญ่เลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเช้าวันพุธจ้ะพี่น้อง วันพุธที่ 10 กรกฎาคม 67 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็เข้าที่จะสายแน่ละจ้ะพี่น้อง โมงหนึ่งแล้วล่ะ มาลุ้นมาชมเบิ่งพี่น้อง เฮาสิโชคสิหมานบ่ ว่าสิได้เต็มกระตาบ่เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดก็ออกห่างๆแน่ละจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกก็เริ่มห่างเริ่มหยังไปล่ะ เห็ดเผิ้งก็ห่าง พิกัดเฮาก็คือเก่าเลยจ้ะ วัดภูพระลานสูง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ไป เข้าป่าหานำกันจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ เห็ดเผิ้งหน้าห่อจ้ะ น่าจะจุ่มเลย พ้อละโงกแดงจ้ะ ดอกจุ่มก่อน ฮอดมื้อแลงบานเนาะ ฮอดมื้อแลงนี่ มันรู้ว่าจะเหงาอยู่พี่น้องพุ้นนะ
ตัวนั้นเอาไว้ซั่น
ดอกนี้เอาไว้เนาะ มันบานละ
เอาเห็ดเสือเอา อันเนี้ยปกไว้นี่
เห็ดไข่จ้ะ โอ้ ห่างดอกเดียวจ้ะพี่น้อง หมู่บานเบิดติล่ะ เอากันนะ ดอกนี่ ดอกมันนี่บ่เอา ตัวอีตันจ้ะพี่น้อง ยังหนุ่มอยู่ ดอกนี้ก็ยังหนุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้คือแข็งเด้ เฮ็ดนาแลจ้ะ นาแลจ้ะ เห็ดแดงนาจ้ะ นี่พี่น้องบานเบิด เหลือยังจุ่มเดียวเนาะ เหลือจุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง นี่นะ เอาก็น่าดอกนี่ดอกมันใหญ่อยู่ เอาหมอนไว้เทเสือ มันติดพี่น้องเป็นสายอยู่ เผิ้งขาวจ้ะ
ออกเป็นเงาเป็นกอเนาะ
แม่น อู้ พุ่นน่ะ
โอ้ย
เผิ้งขาวกะแกงแซ่บเด้อพี่น้อง
ธรรมดานี่มันสิออกคักขนาดหม่องนี้พี่น้อง
ไฟไหม้เนาะ
ไฟไหม้ ถ้าไฟบ่ไหม้นี่ โอ้ย มอง
นี่แหละดอกหน่อยมัน
เป็นตาพุ่นเด้ มา
พี่น้อง ไอ้ใส่ไหนจะเห็น
นั่นดิ ใส่บ่ตัวนี้
มายามใดก็เก็บเนาะ
แม่น อากาศก็เป็นครึมๆ มื้อนี้
บ่ได้
บ่ได้บ่ เอาไว้มันเป็นเสื้อ นี่ดอกหนึ่งได้บ่นี่ เจ้าเตะไป แม่นอยู่บ่
ได้ แม่น
บ่แต่เฮ็ดละงะ เออ งามอยู่ตัวละ นั่นเด้ดอกหนึ่งในหลุม
เห็นอยู่
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ เห็น ดอกหนึ่ง
เออ
มันยังได้ก็เก็บเนาะ ออกดีแฮง แต่ว่าเห็นออกบ่หลาย
ดอกตะปุปิปิ
เฮ็ดอิหยัง
นี่ดิ ดอกสมีแล้วผู้ที่แกงแซ่บเนาะ เพิ่นนี่น่านใหญ่อยู่เลยเพิ่นนี่เนาะ
ดอกงาม เผิ้งขาวจ้ะ โอ้ย ดอกงามเลย เห็ดหน้านวลจ้ะ ดอกงามจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงจ้ะ แต่พี่น้องบานเบิด บานเบิดพี่น้องพุ่น หนูกแดงจ้ะ ใส่แน่เหลือจุ่มไว้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก จุ่ม เก็บบัด พ้อก็พ้อหม่องบานนี่พี่น้องเลย เห็นหลาย เห็นหลายหมู่แล้วมันบาน
ใครอยู่หมู่นี่ยังมีตูมแหน่อยู่เนาะ
อู้ ออกเลิกแฮง ไข่มันอยู่ข้างใต้พุ้นเด้ ไข่มันอยู่ข้างใต้
ดอกงามครับ
แดงคือนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง
บ่ได้ก็บ่เอา
งามอยู่ตรงนั้น โอ้ย ดอกงาม แต่มันบานเบิด มันบ่บานก็สิได้หมู่ใหญ่อยู่เด้
เอาอยู่ว่าซั่น
บานบ่
บ่เอาก็ไว้เป็นเชื้อ
บ่เอาดอกเนาะ
เป็นพี่น้อง โอ้ย
ดอกมันจากอันนี้แล้วนะ
เอาไว้มันเป็นเชื้อ
ดอกบ่งามปานใด
ตัวนี้ออกมาแต่ทิศ แต่ดินพุ้นเด้เนาะ
แม่น ไข่มันนี่อยู่ในดิน ผึ้งแดงรังแตกจ้ะ โอ้ย ดอกนี่งามจังเลยนะ
ดอกมันบานบ่
แม่งกิน หักเปาะโลด
เอาก็ออกหน่อยเนาะ
ช่วงเล็มนี่เด้อพี่น้อง เห็ดก็ได้เนาะ ช่วงเล็มล่ะ แดงจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ในก่อนบ่ได้มาจักเทื่อ ในก่อนบ่ได้มาเบิ่ง มาถือโอกาสเห็ดบ่ออก ออกบ่หลายก็เลยพากันมาพุ่นจ้ะพี่น้อง บักแตงสุกแซวเลยพุ่น โอ้ พี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งพี่น้องพุ่น โอ้ย พี่ พญาคอนคือว่ามันบ่มีหน่วย ต้องมาหัวนี่ติล่ะพี่น้อง พุ่น แต่ว่าข้าวโพดบ่ผ่านเด้อพี่น้อง ข้าวโพดบ่งาม เป็นเหี่ยวๆ บ่งาม บ่ได้กินดอกจากข้าวโพด แต่ว่าบักแตงพอได้เก็บอยู่นี่ โอ้ สุกแซวเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ก่อนสิเก็บออกก่อน เก็บเอาน้อยไปตำส้ม สุกเสียเลย ไปเฮ็ดแนว โอ้ บ่ได้ลงมา เก็บใส่ถุงก่อน เม็ดก่อน เดี๋ยวพี่น้อง พุ่น บักแตง งามแบบงาม ปีนี้ปลูกผักไว้บ่งามปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผลปานใด โอ้ย แตงก็น้อยขอรอ นี่ พี่กับพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย ก่อนจะไปเฮ็ดแนวก่อน พุ่น มันแตงแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ่นน่ะ บ่ได้มา ลงมาเบิ่งจ้ะ เหลืออยู่ หน่วยสุก นี่ก็สุก ไปเฮ็ดแนวจ้ะพี่น้อง เอาไหนมัน พี่น้องขึ้นไปเลย ปลูกผักไว้บ่งามปานใดเด้อจ้ะพี่น้องปีนี้ ปลูกหม่องไฟ ไฟไหม้แต่ปีกายนะพี่น้องหม่องนี้ ยังว่าบ่งามปานใด บักแตงก็หน่วยดกอยู่ บ่ได้มาเก็บเอา นี่ โอ้ ยังอ่อนๆ ยังอยู่ บ่ได้ไปตำอยู่ มาผู้เดียวจ้ะพี่น้อง พญากรเอาขี่รถขึ้นไปถ่า ไปหาเห็ดถ่าอยู่เทิงพุ่น แต่ก่อนมาแถวจ่าย ปลูกไว้ในจ่ายจ้ะ ฝนก็ตกแล้วบัดนี้ โอ้ แตง มันบ่งามปานใด มันก็โหดเลย เอากันไปหน่อย เสียดาย มันจะปนก่อน จะได้มันแก่แฮง ฝนตกจ้ะ ฝนตกแล้ว เห็ดก็ได้แกงหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มวายละ ออกบ่หลายจ้ะ โอ้ย มันบักแตงมัน พี่นี่เห็ดพี่น้องพุ่นนะ มันบักแตง เอาเก็บก่อน มาสุกก็สิเอา ตำส้มก็ได้ ได้พี่น้อง มาสุก โอ้ย บักแตงนี่ก็หน่วยใหญ่เลย ปีกายนี่ ไอ้ก่อนเก็บเครือหนึ่งเท่าได้ลำได้พี่น้อง จ้า โอ้ เป็นน้อยดกเยอะเลย บ่ได้ลงมาเอา แต่มันเป็นหน่วยอ่อน บ่มีเวลาจ้ะพี่น้อง ยากนะหาเห็ด พี่ อู้ พุ่นน่ะ หน่วยบักแตง มันจะแก่แน่เลยจ้ะ เอาไปเฮ็ดแนว จะตำส้มก็ได้นะ หน่วยแก่ก็ได้ ตัวนี้เป็นบักแตงกิ่ง บักแตงกิ่งมันมีหน่วยอยู่ บ่งาม โอ้ย ข้าวโพดบ่งามเด้อพี่น้อง ข้าวโพด ฝนก็ตกล่ะ เก็บเอาบักแตงก่อน โอ้ย หน่วยนี่ หน่วยนี่บาดก็สิเอา เอาไปเอาในมัน เอาก่อน ฝนตกแล้ว ตกค่ำแล้วพี่น้อง มีหน่วยพอได้ตำอยู่ ถือขึ้นเขาได้บ่เนาะมัน โอ้ หนักเตะตัวนี้ โอ้ย ตัวใดมันบาดก็สิบาดเอาไหนมัน ข้าวโพดก็คือปลูกข้าวโพดเกิดดีแฮงโพด บ่คือสิบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง บ่งาม เอาบักแตงนี่ละ ปีกายนี่ตอนนั้นปลูกจนว่ากินบ่เบิดเลยพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อย มันปลูกแต่ก็มันก็แล้งนะจ๊ะ เกิดบ่ดีปานใด โอ้โห หลงเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ขาวมันหลงเนาะ
หลงออก มันดอกเลิกแฮง บ่ได้นั่น บอกมันดอก
โอ้ กำลังสิมากิน
มันแดง โอ้
เพาะหมดแล้วเนี่ย
หน้าแดงหนาเนาะ
แม่น สองดอกนั่นอยู่นี่เนาะ
เลี้ยงข้างเด้อบานเห็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ทำมาสิรวยก็เลี้ยงคือกันเด้อบานนี้ ตรงน้ำฝนจ้ะพี่น้อง โอ้ ยังอ่อนๆ เลย ป๊าด ดอกใหญ่คัก มันติล่ะ สามดอกนี่แกงอิ่มเลยนะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ สามสี่ดอกยังอิ่มเลย เป็นเลือดจ้ะ ใส่ดอกไปก่อน นี่ เดี๋ยวดอกหนึ่ง
เออ ข้อยบ่เห็นเลย
โอ้ สองดอกมันตัวนี้ โอ้ย ดอกรุดซ้ำ
หัวหลุด
แม่มันกินแล้ว หัวมันนั่น มันก็เพิ่งเลือดจ้ะ เอา ขอละโงกขาวดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดกะห่างแฮง ละโงกแดงจ้ะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ คักคือแน่แท้ เบิ่ง อุ้ย อุ้ย เห็ดเผิ้งเขาใหญ่ตัวนี้ แน่พี่น้อง พุ้น ดอกแบบใหญ่เลย เผิ้งเขาใหญ่จ้ะ นี่ดอกเดียวนี่บ่ นี่ก่อน หามันอีกก่อน ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> แกงอิ่มเลยดอกเดียวนี่ ในป่าก็เงียบเหงาเด้อพี่น้อง ช่วง คนก็มาหาเห็ด ก็มาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามาบ่หลาย เห็ดเริ่มห่างเลย ไผมาหาก็ดูย่างก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง ไปย่างไปถืกหม่องมันก็พอได้อยู่ พอได้แกงอยู่ ย่างไปถืกส่วนถืกหม่องก็บ่ได้ วู้ นี่ก่อน เดี๋ยวก่อน ย่างจนว่าจนได้ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่คือสวงมันหันนี่เด้อพี่น้อง เมื่อวานก็จังพอได้อยู่ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศในป่า คนก็มิดจีรีอยู่ เขามาหาเขาก็เมือแต่เช้า ผู้ใดเขาก็เมือ ผู้ใดผู้บ่จ้ะ ได้พอได้แกง บ่ได้หลาย แล้วแต่มันบานจะเห็ดละโงก หันยาย อันมันบ่บานยายกรก็สิได้แกงใหญ่อยู่ เห็ดละโงก บานหมด บ่ได้ไปโซนเก่านะจ๊ะ ไปโซนใหม่เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ไปโซนใหม่ก็มาโซนเก่าก็บานบาน ผึ้งเลือดจ้ะ ผึ้งเลือด ผึ้งเลือดจ้า ผึ้งเทียนจ้ะ ก็แกงได้อยู่ ดอกหนึ่ง ดอกยังเหลืองๆ อยู่ ที่ได้ดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ
นี่ ใส่กระตาก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
ยามหนุ่มบ่เห็นเนาะ
แม่น
จนมันบานจึงมาเห็น
เบิดแล้วบ่
ผึ้งสีชมพูจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ พี่น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
แม่น
เป็นเห็ดผึ้งเทียนกับผึ้งเทียนกับบานกับบานแข็งจ้ะพี่น้อง ก็แกงได้อยู่ แต่เห็ดผึ้งเขาใหญ่แน่ เด็กดอกเดียวพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาใหญ่มันสิล่ะ แกงดอกเดียวก็อิ่มเลยนี่ เป็นสีขาวด้วย หันคนบายมันสิเป็นสีขาวๆ เห็ดตัวนั้นป่นเห็ดละโงกเลยพี่น้อง ละโงกบานกะเก็บเอาแน่ไปป่นเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กะหายากแฮงมื้อนี้เนาะ
แม่น
หายากแฮงพี่น้อง เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มหยังล่ะ ห่างๆ คือกันแล้วก็ทั้งหมดเลย เริ่มวายแล้วล่ะพี่น้อง เห็ด ค่อยเล็มไปนี่ล่ะ ซ้ำมันออกใหม่เนาะ
แม่น
เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ